เปิดการมองเห็นกดหัวจงหัวใจให้พี่เดด้วยนะครับกด subscribe กดกระดิ่งนะครับแล้วก็กดทุกอย่างมีอะไรก็กดกดใหม่ จัดให้หนักใครโดนหลอกลวงอะไรต่างๆจากไอ้พวกหมอดูพวกนี้ นะนะครับมาบอกผมเลยเดี๋ยวผมจัดให้ นะผมเกลียดที่หายและวิจารณ์คำสอนพระพุทธเจ้า มึงเป็นใครใหญ่มาจากไหนนะศาสนาทุกศาสนาเนี่ย เป็นคนดีทั้งนั้นเนี่ยไม่ว่าศาสนาคริสต์ศาสนาพุทธอิสลามฮินดูซิกทุกคนเป็นคนดีถ้าแม่งไม่ใช่คนดีนะนะถ้าศาสดาไม่ใช่คนดีนะ จะมีพี่น้องประชาชนหลายล้านหลายสิบล้านร้อยล้านพันล้านนับถือได้ยังไงอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ถ้ากูจำไม่ผิดยังนับถือพระเจ้าเลย แล้วมึงเป็นใครนะมาหลอกลวงประชาชนหรือเปล่า
รู้จักไหมอัลเบิร์ตไอน์สไตน์เนี่ย
และอีกอย่างหนึ่ง ออกรายการโหนกระแสมึงก็ นะ จาบจ้วงล่วงละเมิด ศาสดาของศาสนาพุทธจาบจ้วงล่วงละเมิดคำสอนของพระพุทธเจ้าซึ่งพี่น้องประชาชนคนคนไทยส่วนใหญ่ของประเทศ รวมถึงกูด้วย มีความเคารพนับถือในพระพุทธเจ้า นะกูว่าหน่วยงานตำรวจต้องเข้ามาตรวจสอบบ้างนะไม่ใช่นั่งเป่าสากอยู่ฝากไปยังผบตรคนใหม่พี่ใจกิตติรัตน์พันเพชร ไปดูนะอีหมอดูคนนี้หน่อยมึงเป็นใครใหญ่มาจากไหนวิจารณ์พระพุทธเจ้าวิจารณ์คำสอนเหยียดหยามชาวพุทธ นะพี่น้องประชาชนอย่าไปดูหมอดูอะไรกับมันเลยคนแบบนี้เนี่ยไม่ควรเรียกว่าอาจารย์หรือเปล่า นะควรจะต้องมีการดำเนินคดีตามกฎหมายไหม นะครับนะมึงไปพูดได้ยังไงในรายการโหนกระแสนะคำสอนของพระพุทธเจ้าสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอน นะใครเชื่องมงาย มึงเป็นใครมึงใหญ่มาจากไหนวิจารณ์ศาสนามึงเราไปวิจารณ์ศาสนาอิสลามเนี่ย มึงกล้าไหมนะ มึงเราไปวิจารณ์อัลเลาะห์เนี่ย นะป่านนี้แล้วมึงซวยไปแล้วอะจำได้ไหมที่ฝรั่งเศสวิจารณ์อัลเลาะห์ นะเขามีการยิงเยิงอะไรกันเนี่ยมึงเนี่ยทะลึ่งจริงๆกูไม่เคยเห็นใครทะลึ่งขนาดนี้มึงเลิกใช้คำว่าครูบาอาจารย์ได้แล้ว นะมึงเลิกใช้เลย นะครับนะตำรวจตำรวจไปดูซิมึงเอาอะไรมาขายของขลังของอะไรอ่ะเป็นการแหกตาประชาชนไหม อ้างว่ามีอิทธิฤทธิ์ซื้อไปแล้วรวยอะไรหรือเปล่าใครได้รับความเสียหายต่างๆเนี่ย นะก็ไปแจ้งที่อ่าที่ตำรวจหรือตำรวจไซเบอร์ตำรวจบคบถ้าไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง ก็แวะมาหาพี่เดให้เดี๋ยวกูจะช่วยสงเคราะห์ให้ มึงจะด่าอาจารย์เบียร์มึงก็ด่าไปแต่มึงอย่าเสือกมาด่าพระพุทธเจ้า มึงอย่าเสือก นะ มาวิจารณ์คำสอนของพระพุทธเจ้าและที่สำคัญมึงอย่าเสือกมาวิจารณ์ชาวพุทธว่างมงาย นะแล้วเสร็จแล้วพอมึงทัวร์ลงคนเขาด่ามึง มึงมานั่งไลฟ์สดมาทำคลิป นะแล้วมึงบอกขอโทษไม่ใช่ดูหน้าตาหน้าอะไรต่างๆแล้วมั่นหน้ามั่นโหนก มึงไม่ได้สำนึกหาอะไรเลยสักอย่าง นะมึงมานั่งแก้ตัวและทัวร์ก็ลงสุดท้ายแล้วมึงสู้ไม่ไหวก็ปิดคอมเมนต์ไปเพราะฉะนั้นใครที่เคยติดตามไอ้นางคนนี้ไปยกเลิกการติดตามให้หมด นะมันเป็นแบบอย่างที่ไม่ดีนะครับนะวิจารณ์ศาสนาพุทธ ผมถือว่าเป็นเรื่องที่เลวร้ายมาก นะสำนักงานพุทธศาสนาก็อย่านั่งเป่าสากเอาสากออกจากปาก ทำงานเชิงรุกไปดูซิ จะจัดการอะไรมาได้บ้าง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่างๆเนี่ยที่ดูแลไซเบอร์กระทรวง ดีอีของพรรคเพื่อไทยเข้าไปดูซิ จะปิดช่องปิดอะไรมาได้ไหม นะครับนะปิดช่องปิดอะไรของมันเนี่ยที่ทำมาหากินเนี่ยกรมสรรพากรเข้าไปดูซิ มึงอ้างว่ามึงได้วันละห้าพันปีหนึ่งมึงต้องเกินล้านแปดล้านอะไรแล้วมึงจดภาษีมูลค่าเพิ่มหรือยัง สรรพากรก็ไปดูที่มึงดูที่ว่ามันจดภาษีมูลค่าเพิ่มหรือยังถ้ามีรายได้เกินล้านแปดนะเท่าที่กูทราบมานะ นะครับแล้วมึงได้วันเท่าไหร่ นะคนละห้าพันหนึ่งชั่วโมงอ่ะวันหนึ่งมาสี่ห้าชั่วโมงมึงได้เท่าไหร่วันละเป็นแสนหรือเปล่ามึงได้เสียภาษีไหม นะครับนะสรรพากรเข้าไปดูหน่อย นะแล้วก็ถ้าพบว่ามันผิดก็ดำเนินคดีกับมันไป ถ้ามีความผิดนะจัดแม่งให้หนัก นะจัดให้หนักใครโดนหลอกลวงอะไรต่างๆจากไอ้พวกหมอดูพวกนี้ นะนะครับมาบอกผมเลยเดี๋ยวผมจัดให้ นะผมเกลียดชิบหายแล้ววิจารณ์คำสอนพระเจ้า มึงเป็นใครใหญ่มาจากไหนนะศาสนาทุกศาสนาเนี่ย เป็นคนดีทั้งนั้นเนี่ยไม่ว่าศาสนาคริสต์ศาสนาพุทธอิสลามฮินดูซิกทุกคนเป็นคนดีถ้าแม่งไม่ใช่คนดีนะนะถ้าศาสดาไม่ใช่คนดีนะ จะมีพี่น้องประชาชนหลายล้านหลายสิบล้านร้อยล้านพันล้านนับถือได้ยังไงอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ถ้ากูจำไม่ผิดยังนับถือพระเจ้าเลย แล้วมึงเป็นใคร มึงรู้จักไหมอัลเบิร์ตไอน์สไตน์เนี่ยคนที่คิดค้นไอ้ระเบิดปรมาณูให้อเมริกาไปถล่มที่ฮิโรชิมาที่นางาซากิ ถ้ากูจำไม่ผิดนะนับถือศาสนาพุทธนะ นะแล้วมึงเป็นใครคนที่ฉลาดที่สุดในโลกก็ยังนับถือศาสนาพุทธเลย นะฝรั่งคนรวยหลายคนก็นับถือพุทธก็เยอะนะ โอ้ไม่รู้จะว่ายังไงนะครับ นะสคบนะครับอย่างเงียบนะครับเนี่ยนะครับบริษัทนี้กำลังโดนกล่าวหานะผมก็ไม่ได้บอกว่าเป็นบริษัทไหน นะครับเนี่ยครับโฆษณาทางทีวีทางออนไลน์ นะสถานีโทรทัศน์ก็ตกเป็นเครื่องมือเพราะก็อยากได้เงินโฆษณาก็ให้คนเหล่านี้มาโฆษณาหลอกลวงประชาชนทาง สถานีโทรทัศน์เพราะสถานีโทรทัศน์ นะครับต่างๆก็ต้องการใช้เงินนะครับเนี่ยสอนยิงแอดเสียเงินแปดสิบเก้าบาท นะ ไปเรียนปุ๊บเสียเงินแปดสิบเก้า นะครับนะนะครับแล้วก็เสร็จแล้วเป็นไง แล้วก็จะทำมาหากินร่ำรวยใครๆก็อยากได้อะแปดสิบเก้าเนี่ยคุณคิดดูดิ แสดงให้เห็นว่าเน้นพวกหาเช้ากินค่ำนะครับ เขาเก็บเงินแค่แปดสิบเก้าบาทเนี่ยนะเป็นค่าแรกเข้าเนี่ยนะครับแสดงว่าเน้นพวกหาเช้ากินค่ำก็คือเน้นคนจน คือถ้าพูดภาษาหยาบๆก็คือเน้นหลอกคนจนไม่หลอกเศรษฐี เศรษฐีก็ไม่สนใจหรอกลงทุนแปดสิบเก้าบาทมีแต่คนจนเนี่ย นะครับนะค่าแรงวันละสามร้อย ห้าร้อยเนี่ยนะครับก็หลอกคนจนเสียเงินแปดสิบเก้ามายิงแอดเพื่อจะร่ำรวยทำมาค้าขายได้ชิบหายโดนหลอกครับ พอมาเรียนเสร็จในระหว่างเรียนก็มีวิทยากรมีดารามีคนดังต่างๆคอยบอกอุ้ยนะนะครับถ้าเรายิงแอดเป็นนะปักตะก้งตะกร้าเป็นนะเราก็ร่ำรวยเราก็ขายของได้มากขึ้นชีวิตเราก็ดีขึ้นนะอ่ะพอสอนเสร็จเอ้าลองซื้อสินค้าของเราไปด้วยนะอ่าสินค้าเราก็เป็นสินค้าประเภทหลอกลวงหรือเปล่ากูก็ไม่รู้ สินค้าห่วยแตกตั้งราคาสูงๆไปเอาซื้อไปแล้วไปขายต่อนะเออนะครับแล้วซื้อไปเยอะๆนะแล้วก็ไปยิงแอดไปอะไรต่างๆปรากฏไปทำแล้วก็เป็นไงไม่สำเร็จ ก็เสียเงินเสียทองครับวิธีการโฆษณาก็ใช้พิธีกรดังๆนักข่าวดังๆดาราดังๆเป็นคนชักชวนดีนะ นะครับดีนะลงทุนแล้วดีนะเชื่อผมสินะอ่าคนก็เชื่อก็เห็นว่าเอานี่เป็นดารานะโอ้ยนี่รุ่นใหญ่นี่รุ่นกลางนี่รุ่นเด็กอันนี้พระเอกอันนี้นางเอกนะคนหน้าตาดีๆทั้งนั้นเนี่ย เป็นคนดังเนี่ยเอาเอามาช่วยกันอ่าชักจูงหรือหลอกลวงก็ไม่รู้นะครับคนก็หลงเชื่อเข้าไปหรือบางคนเขาเรียกว่าเป็นแมงเม่าบินเข้ากองไฟ นะครับนะครับแล้วก็ใช้สโลแกนแปลกๆขยันผิดที่สิบปีก็ไม่รวยนะครับนะใช้สโลแกนประเภทนี้ นะครับเนี่ยนะครับคนก็หลงเชื่อเสียเงินเสียทองไปมากจนถึงวันนี้สคบไม่ขยับ มีคนไปร้องเรียนสคบก็นิ่งเฉยจริงหรือไม่ใช่หรือเปล่า นะครับบ้านเมืองก็คงจะหวังอะไรกับสคบได้ไหมหวังกับนายกแพทองธารได้ไหมหวังกับพรรคเพื่อไทยได้ไหมเพราะว่าพรรคเพื่อไทยรู้สึกจะท่านรัฐมนตรีน้ำหรือเปล่าดูแลสคบนิ่งเฉยนะครับคนทั้งประเทศ กำลังโดนหลอกลวงจากมิจฉาชีพออนไลน์หรือไม่ ท่านมีหน้าที่ดูแลสคบดูนะยังไงกันแน่ครับ นะครับเข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับเพราะรายการของพี่เดเนี่ย เราก็มีหน้าที่แหกปากเป็นปากเป็นเสียงให้กับประชาชนทุกวัน ใครชอบไม่ชอบไม่เป็นไรละแต่กูจะพูดแม่งทุกวันเพราะอะไรเพราะว่า บริษัทขายตรงแชร์ลูกโซ่มันซื้อสื่อโฆษณาหมดแต่ละช่องก็ไม่กล้า แล้วก็มาถึงวันนี้ก็ไม่รู้จะมีใครกล้าแฉหรือเปล่าเพราะว่ามันมีแต่คนในวงการบันเทิงทั้งนั้น สื่อต่างๆทีวีช่องต่างๆรายการดังๆไม่รู้จะกล้าแฉหรือเปล่าเพราะมีแต่คนวงการบันเทิงทั้งนั้น กล้ากันหรือเปล่านะครับแต่พี่เดชาเนี่ยพร้อมเลยครับ พร้อมที่จะแฉได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับ อ่านะฮะและแต่ละคนเนี่ยดาราเนี่ยก็ใช้คำว่าบอส บอสนั่นบอสนี่แล้วก็มีตำแหน่งครับผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนาวิจัยโอ้โหนะครับพอฟังแล้วเป็นไงโอ้คนนี้เป็นดาราดังบางคนอายุหกสิบแล้วก็มีบางคนก็สี่สิบ สามสิบต่างนะคนก็หลงเชื่อดิคิดว่าโอ้ยคนขนาดนี้ เป็นดารามาต้องนานนะบ้านก็รวยรถก็เยอะการศึกษาสูงโอ้โหเป็นไง นะนะครับแล้วก็พูดว่าขายดีนะอย่างนั้นดีอย่างนี้ดีอะไรต่างคนก็ไงหลงเชื่อ นะครับหลงเชื่อก็เป็นไงก็มาสมัครกันเรื่อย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 แล้วก็ทางโทรทัศน์ก็ยิงแอดโฆษณาเข้าไปประชาสัมพันธ์เข้าไปเข้าไปเข้าไปรายการดังๆเข้าไปเป็นไงคนก็โดนหลอกมากขึ้น นะครับเนี่ยเพราะฉะนั้นเท่ากับว่าทั้งสื่อมวลชนทั้งดาราทั้งโทรทัศน์ นะแล้วก็เพจดังๆก็ไปรับเงินรับทองเข้ามาแล้วก็ช่วยกันประชาสัมพันธ์ ให้กับมิจฉาชีพออนไลน์หรือเปล่าไม่รู้ นะครับแล้วตอนนี้ผู้เสียหายก็เยอะเห็นล่าสุดมี สองถึงสามพัน คนแล้ว ร้องเรียนสคบก็เท่านั้นนะ ไม่รู้ร้องเรียนตำรวจตำรวจปคบจะช่วยได้ไหม นะครับผมก็ไม่รู้นะครับท่านผู้การปคบไม่รู้ฟังพีเดอยู่หรือเปล่าจะช่วยเขาได้ไหมเนี่ยหรือประเทศนี้พี่น้องประชาชนจะต้องช่วยเหลือกันเองเหมือนกับน้ำท่วมเชียงใหม่เชียงรายครับ รัฐบาลก็ต้องออกมาขอโทษประชาชนว่าช่วยเหลือช้า นะครับเพราะว่าทุกวันนี้เวลาเกิดน้ำท่วมกับประชาชนช่วยประชาชน นะชาวเชียงใหม่ก็จะตายหากันหมดแล้ว นะครับทุกวันนี้ก็ประชาชนช่วยประชาชนครับเราจะไปหวังรัฐบาลไหนมาช่วยยากครับ ไม่ใช่เฉพาะรัฐบาลเพื่อไทยนะครับนะผมดูแล้วทุกรัฐบาลเนี่ยนักการเมืองนี่หวังยากครับวันๆคุยกันเรื่องอะไรครับ วันนี้จะพาเนวินไปพบทักษิณ เพื่อจะได้ตกลงกันในการเลือกตั้งครั้งหน้า นะครับ นะครับเราจะได้ตกลงกันว่าเอาบุรีรัมย์นี่เอาเนวินส่งคนลงนะ นะครับส่วนจังหวัดอุดรเนี่ยเอาเพื่อไทยอย่างเดียวเลยนะ นะครับเราไม่ต้องไปตัดคะแนนกัน นะครับเรามีอะไรต่างๆฐานเสียงเราก็เป็นไงไปทางทางเดียวกันอย่างนั้นหรือเปล่า นะครับนักการเมืองก็คุยกันเรื่องผลประโยชน์ทางการเมืองว่าเขาจะเอามาจับมือกันไว้ละ จากเดิมที่เคยมีข่าวว่ามันจบแล้วนายระหว่างเนวินกับทักษิณเมื่อประมาณสิบกว่าปีที่แล้ว นะครับนะสมัยทักษิณโดนยึดอำนาจเนวินก็มาอยู่กับ อภิสิทธิ์อภิสิทธิ์ได้เป็นนายกนะตอนนั้นก็ นะร้องไห้ร้องห่มอะไรกันนะตอนนี้กลับไปไงจูบปากกันแล้ว เพราะฉะนั้นนักการเมืองก็จะพูดแต่เรื่องอะไรผลประโยชน์ของตัวเองว่าการต่อสู้ทางการเมืองเนี่ยต้องต่อสู้กับพรรคสีส้ม การต่อสู้กับพรรคสีส้มพรรคสีส้มเป็นพรรคกระแส ถ้าตราบใดกระแสดีพรรคสีส้มก็ มีโอกาสชนะเลือกตั้งและเป็นพรรคลำดับหนึ่งปัจจุบันก็เป็นพรรคลำดับหนึ่งแล้วนะแต่ยังเป็นรัฐบาลไม่ได้เพราะเสียงยังไม่ถึงสองร้อยห้าสิบ